สวัสดีในตอนเช้านะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motivation Podcast ครับ วันนี้นำความคิดมาฝากกัน เป็นความคิดแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้คุณพลิกความคิด พลิกชีวิตไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้ครับ อยากให้คุณลองทบทวนความคิดนะครับว่าอะไรทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ การตัดสินใจหรือเปล่า ประสบการณ์ในอดีต ความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกครับ มีอะไรบ้างที่คุณจะทบทวนตัวเองบ้างในแต่ละวัน หรือว่าแต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือนครับ สิ่งที่คนเราส่วนมากพลาดไปครับ แล้วก็ขาดไป คือการทบทวนตัวเองครับ การทบทวนตัวเองจะช่วยให้คุณรู้ว่า คุณมาสู่จุดนี้ในวันนี้ สถานะนี้ได้อย่างไร ทำไมคุณยังไม่มีเงิน ทำไมคุณมีเงินมาก ทำไมคุณเก่งขึ้น ทำไมคุณยังอยู่ที่เดิม และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม จงไว้วางใจกระบวนการที่จักรวาลที่จัดสรรขึ้นให้กับคุณ เพื่อทำให้คุณได้เป็นคุณที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้โอป้าจะพูดถึงเรื่องของการทบทวนครับ การทบทวนเนี่ยคุณสามารถทำได้บ่อยครั้งในเวลาที่คุณเงียบสงบอยู่กับตัวเอง ลองใช้เวลาครับในแต่ละวันหรือว่าแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนก็ได้ ที่คุณจะสะดวกนะครับ ลองจัดเวลาอย่างน้อยสัก สิบถึงสิบห้า นาที ถามตัวเองดูสิว่า ฉันจะทบทวนตัวเองเนี่ยอะไรได้บ้างในแต่ละวัน มีอะไรบ้างที่ผ่านมาที่ฉันจะจดจำมัน และได้รับประสบการณ์นั้น คนส่วนมากเนี่ยพุ่งเป้าหมายไปที่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่เวลาที่เราเนี่ยพุ่งความสนใจไปข้างหน้ามากจนเกินไป ทำให้เราลืมเสพประสบการณ์ครับ ในแต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละนาทีที่มันผ่านมา สมมติว่าคุณเป็นคนที่ไลฟ์สด สร้างคลิปวิดีโอ สร้างคอนเทนต์ คุณมุ่งไปข้างหน้าอยากที่จะได้เงิน แต่คุณลืมว่าวันที่คุณเนี่ยผลิตวิดีโอขึ้นมาแล้วมีคนฟัง คุณสวยงามมากครับ คุณเป็นดวงจิตที่งดงามมาก ที่คุณยังคงรับผิดชอบ แม้ว่าคนอื่นจะไม่มีวินัยในเรื่องนี้ คุณควรที่จะชื่นชมตัวเองจริงไหมครับ ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ มันก็คือการที่เรามองเห็นความสวยงามระหว่างทาง มองเห็นความสุข ความสำเร็จ ความก้าวหน้าในแต่ละวัน แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม นั่นแหละครับ คือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม คนส่วนใหญ่ไปถึงเป้าหมายเร็วก็จริงอยู่ แต่พวกเขาไม่มีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นการทบทวนตัวเองในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนี้จะช่วยให้เราเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ในเมื่อเราเนี่ยก็ยังทำอยู่ และก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์มากมายเท่าไหร่นัก คำตอบคือพลังชีวิตครับ พลังชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่แทบจะมีน้อยหรือไม่มีเลย เพราะว่าพวกเขามุ่งความสนใจไปที่ทำเป้าหมายให้สำเร็จเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับ เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จก็คือเรามีความสนุก มีความท้าทาย มีพลังชีวิตในระหว่างที่อยู่ในการเดินทางต่างหาก คุณจะเข้าถึงระดับของความทรงพลังที่เรียกว่าความสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณสนุกกับแต่ละวันที่คุณลงมือทำ วินัยเล็กๆน้อยๆที่คุณได้ทำมันขึ้นมา และแน่นอนครับ คนอื่นอาจจะยังไม่ทำด้วยซ้ำ คุณควรจะชื่นชม ดีใจกับความสำเร็จระหว่างทางที่เราเดินไป นั่นแหละครับ พลังชีวิต คุณอาจจะเรียกมันว่าแรงขับเคลื่อนก็ได้นะครับ คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงขับเคลื่อนแบบนี้นะครับ คือมีพลังชีวิตในแต่ละย่างก้าวที่ตัวเองเดินไป เขามีกำลังใจที่ดีครับ กำลังใจที่ดีจะช่วยอะไรล่ะโอป้า มันช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องสนใจกับสภาวะยุ่งเหยิงในโลกภายนอกยังไงล่ะครับ โลกภายนอกที่บอกว่าเงินเฟ้อ สงคราม เศรษฐกิจไม่ดี หรือในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าโลกจะแตก เอาจริงๆครับ สิ่งที่เราทุกคนเนี่ยควรจะเป็นอยู่คือปัจจุบันจริงไหมครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต มันมีเพียงแค่ตอนนี้ครับ สิ่งที่คุณต้องใส่ใจคือตอนนี้ หากโลกยังไม่แตกนะ ถ้าเกิดว่ามันอีกสิบปีจะแตก คุณก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่จริงไหมครับ คุณยังต้องจ่ายค่าเทอมลูก ค่าน้ำ ค่าไฟ หรืออะไรก็ตาม หรือสิ่งที่คุณควรจะมีความสุข ตอนนี้คือสิ่งสำคัญครับ เราทุกคนปั่นป่วนมากกับโซเชียลมีเดียที่บอกว่าจะเกิดสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมา เราได้กลายเป็นความเชื่อและสร้างเส้นประสาทใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายครับ วันนี้การทบทวนตัวเองจะทำให้คุณได้อยู่ใน flow ที่คุณอยากจะเป็น อยู่ในเรื่องราวที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมได้ เป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง คุณเชื่อไหมครับว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ มันก็กำลังเต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนได้ยินข่าวของสงคราม ข่าวของโรคระบาดต่างๆ คุณจงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมันมาจากรูปแบบที่โซเชียลมีเดียผู้คนได้สร้างขึ้นมา โลกเราบอกว่ายังไงครับ เงินเฟ้อ เงินหายาก นั่นแหละครับ กลายเป็นรูปแบบที่คุณดันไปเชื่อว่าเงินมันหายาก คุณมองเห็นเพื่อนที่อกหักรักคุดตลอดเวลา คุณมองเห็นความไม่สมบูรณ์แบบของความรัก คุณก็เลยมีรูปแบบที่เชื่อว่าความรักไม่มีจริง ผู้ชายทุกคนเจ้าชู้ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่น่าไว้ใจ คุณเจอรูปแบบที่ซ้ำซากเรื่องความสัมพันธ์ที่ยอดแย่ ถามจริงๆครับ ถ้าคุณอยากจะมีความรักที่ดี คนรักที่ดีในแบบที่คุณปรารถนา คุณต้องมองเห็นอะไรครับ มองเห็นความรักที่ดีจริงไหมครับ ถ้าอยากมีความรักที่ดี ต้องมองให้เห็นความรักที่ดี ถ้าในโซเชียลมีเดียคุณจำเป็นต้องดู ลองมองหาความรักที่ดี คุณสามารถ search ได้ครับ โดยไม่ต้องไถ feed ข่าว ปกติแล้วทุกช่องทางจะมี feed ข่าว คุณไม่จำเป็นต้องดู feed ข่าวครับ คุณกดไปที่การค้นหา แล้ว search สิ่งที่คุณต้องการจะดู อยากมีความรักที่ดี ให้มองเห็นความรักที่ดี อยากมีความร่ำรวย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็ต้องดูต้นแบบของคุณแหละครับ ต้นแบบของคุณเขากำลังทำอะไร พูดอะไร เคลื่อนไหวอะไร สิ่งสำคัญที่โอป้าบอกต่อมาครับ นอกจากเรื่องของการทบทวน คือมองหาต้นแบบที่ใช่ เพราะว่าเราเองเนี่ยมาอยู่ณจุดนี้ เพราะคุณค่าในแบบที่เราเนี่ยสร้างมันขึ้นมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ถ้าคุณมองหาต้นแบบ แล้วคุณย้ายคุณค่าเดิมไปเป็นคุณค่าใหม่ในแบบที่คุณอยากเป็น คนที่เป็นโมเดลของคุณครับ เขามีคุณสมบัติอย่างไร เขามีสิ่งไหนที่คุณชอบ และคุณอยากจะเป็น ไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้ครับ แต่ย้ายสภาวะของคุณเนี่ยหรือพลังงานของคุณ ระดับของความคิดให้ใกล้เคียงที่สุด คนส่วนมากนะครับเข้าใจผิดคำว่า Copy กับ Modeling ครับ Copy คือพยายามทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนคนคนนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเราทุกคนมีโชคชะตาชีวิตแตกต่างกัน แม้ว่ารูปแบบความสำเร็จเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ แต่โชคชะตาของคุณมันไม่ได้มาเหมือนกับเขา สิ่งที่คุณต้องทำคือ Modeling ครับ ถอดแบบมาสิว่าคุณสมบัติของคุณค่าแบบไหนที่คุณอยากจะเป็น เช่น คุณชอบคนสำเร็จชื่อ A A อาจจะเป็นคนสำเร็จที่คุณชอบนะครับ ในประเทศต่างประเทศก็ได้ทั้งหมดครับ คุณสมบัติอะไรที่คุณชื่นชอบ แน่นอนครับ คุณจะฝึกสิ่งนี้ในทุกๆวัน เช่น เขาเป็นคนมีวินัยรับผิดชอบ คุณเองก็เป็นคนที่มีวินัยในแบบของคุณ รับผิดชอบในแบบของคุณ เห็นไหมครับ โอป้าพูดคำว่าอะไรนะครับ รับผิดชอบในแบบของคุณ มีวินัยในแบบของคุณ โอป้าย้ำคำว่าในแบบของคุณใช่ไหมครับ เรามีรูปแบบความสำเร็จก็จริงอยู่ แต่เราก็ยังต้องบวกกับตัวตนความเป็นเรา เวลาที่เราเนี่ยมีรูปแบบของโมเดลลิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้บวกความเป็นตัวเองเข้าไปด้วย เพราะสิ่งสำคัญคือคนส่วนมากอยากจะก๊อปปี้เพียงอย่างเดียว จนขาดความเป็นตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราเนี่ยขาดความเป็นเนื้อแท้กับตัวเอง มันไม่มั่นใจครับ มันจะรู้สึกไม่ดีพอ เพราะอะไรครับ คุณรู้ดีว่าคุณก๊อปปี้ แทนที่คุณเนี่ยจะกลายเป็นคุณสมบัตินั้นด้วยในแบบของคุณเอง ด้วยความคิดในแบบคุณ พลังงานในแบบคุณ ไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้ครับ แค่ถอดแบบคุณค่าที่คุณชอบ และฝึกทำในแบบของคุณ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณเลือก อยู่ในสภาวะที่ใช่ที่คุณเลือก จงเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้ว ในสภาวะที่ใช่ ในสภาพแวดล้อมที่ใช่แล้ว อย่ามีแรงต้านครับกับสิ่งที่คุณอยากจะไปเป็น เพราะมันทำให้คุณหวาดกลัว และรู้สึกไม่ดีพอตลอดเวลา คุณเชื่อไหมครับว่า คุณรู้ดีนะว่าคุณมีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆ มีความฝันที่ใหญ่มาก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยากเป็นอะไรก็ตาม คุณอยู่ในจุดที่ใช่แล้วครับ จงไว้ใจตัวเอง ไว้ใจในกระบวนการ คุณเป็นใครที่คุณอยากจะเป็นอยู่แล้วครับ คุณแค่ไม่ต้องต่อต้านตัวเอง เลิกเฆี่ยนตีตัวเองได้แล้วครับว่ามันไม่จริง ฉันไม่ได้เก่ง เลิกบอกตัวเองว่าพูดไม่เก่ง ขายไม่เก่ง หรือว่าฉันไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือทบทวนตัวเองว่าฉันเป็นใคร ฉันผ่านอะไรมาตั้งเยอะ สำหรับคนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ หกสิบ เนี่ย คุณผ่านอะไรมาตั้งหลายปีแล้วครับ คุณโคตรเก่ง คุณเก่งอยู่แล้วอ่ะ คุณจะไปคิดทำไมว่าคุณไม่เก่ง ในเมื่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลย แต่คุณก็ผ่านมาได้ไง ณ อายุเท่านี้แล้ว คุณเก่งแค่ไหน คุณลองจำได้ไหม ว่าคุณเนี่ยผ่านอะไรมา เห็นไหมครับ คุณมีทรัพยากรทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่น ความเก่ง คุณเป็นใครที่คุณอยากเป็นตั้งนานแล้ว แต่คุณต่อต้านด้วยคำพูด ด้วยความรู้สึกว่าฉันไม่เก่ง เลิกใช้ภาษาที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ได้แล้วครับ ต่อไปนี้จงใช้ภาษาที่ทำให้คุณรู้สึกดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นผู้นำ ฉันมีความสุข ฉันขายเก่ง จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ลงมือทำอย่างทรงพลังณปัจจุบัน โฟกัสเพียงแค่สิ่งที่คุณควบคุมได้ และใช้คุณสมบัติคนที่คุณอยากเป็น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณได้ทบทวนตัวเองทุกวัน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ